เริ่มค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ออฟคะวันนี้กับรางวัลผู้กำกับซีรี่ส์Y
ครับ
ยังไงบ้างคะพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนเบื้องหลังมาตลอดเนาะเราก็รู้แต่ว่าเราจะทำงานยังไงให้ผลงานมันออกมาแบบมีมาตรฐานแบบที่เราตั้งใจและเราพยายามทำนะครับ มันเหมือนรางวัลนี้มันเป็นการบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันมีคนมองเห็นนะแล้วก็ให้คุณค่ากับมันครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆครับ
จริง ๆ แล้วอ่ะซีรีส์พี่ออฟนี่คือปังปังปังเขาเรียกว่าปังมาตลอดตั้งแต่ นิทานพันดาว
แค่เพื่อนขับเพื่อนเออ
เอาสองเรื่องนี้ก่อนเรายังไม่ไปเรื่องต่อไป
อ่ะ
ก็รู้แต่ว่าทำงานให้ดีเป็นยังไงอะครับทีนี้พองานมันออกมาคงโชคดีมั้งครับที่ผลงานมันไปถูกใจผู้ชมหลากหลายเพศหลากหลายวัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเกิดกระแสแบบปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนก็เลยหันมาสนใจทั้งที่กลุ่มคนเดิมที่ไม่เคยดูซีรีส์วายมาก่อนก็หันมาดูซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนและทีมงานเบื้องหลังทุกคนที่ร่วมกันจับมือกันเพื่อทำงานออกมาให้มันดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนแบบว่าแต่ละเรื่องเนี่ยพี่ออฟได้แบบเปล่งรัศมีแต่ละคู่ออกมาอีกด้วยพี่ออฟยังไงเอ่ย
ค่อนข้างโชคดีครับค่อนข้างโชคดีที่ก่อนที่จะเริ่มงานแต่ละชิ้นเราจะจูนกับนักแสดงว่าแบบเฮ้ยเอาไหมมาเรามาจับมือกันแต่ว่าทำงานกับพี่จะเหนื่อยหน่อยนะก็จะบอกว่าทำงานกับพี่เหนื่อยกว่าที่อื่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทุกคนมันกระโดดมาร่วมกันแล้ว มันก็เลยได้งานออกมาที่ทุกคนอินแล้วก็เหมือนกับมันก็ไปถึงผู้ชมจริงๆอะ message ที่เขาจะแสดงเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องถัดไปเลยค่ะพี่ออฟพระจันทร์มันไก
พระจันทร์มันไก่
่
ก็สำหรับพระจันทร์มันไก่ก็จะ เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับเอิร์ธมิกที่เราเคยทำงานกันมากับนิทานพันดาวเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำอะไรแบบเดิมแล้วเราก็จะพาน้องไปสู่ area ใหม่ที่โตขึ้นที่เข้มข้นขึ้น
จะเสียน้ำตาไหม
ก็คือพอทำงานกันมาบอกมิกกับเอิร์ธบอกว่ามีฉากไหนที่มันยิ้มได้บ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้คนดูลองเตรียมใจกับการลองไปเปิดรับอรรถรสใหม่ๆสำหรับความเป็นซีรีส์ BL ซีรีส์ Y นี้นะครับผมรับรองว่าเข้มข้น
แสดงว่าดราม่าจัดเต็มเลยใช่ไหมแสดงว่าดราม่าจัดเต็มเลยใช่ไหมพี่ออฟเรื่องนี้
มันก็เป็นโรแมนติกดราม่าครับมันมีเรื่องของโรแมนติกด้วยแน่ๆครับแต่ว่ามันก็จะเจือไว้ด้วยความหวานด้วยขมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนที่ถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะพี่
ปิดกล้องไปแล้วครับปิดกล้องไปแล้วตอนนี้เข้าสู่กระบวนการตัดต่อนะครับก็เร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันครับพระจันทร์มันไก่ครับ
ประมาณเมื่อไหร่คะรอแล้วค่ะหนูอยากดูแล้วค่ะพี่
ประมาณเมื่อไหร่
ช่วงปลายปีนี้ครับช่วงปลายปีนี้ได้ชมแน่นอนครับ
อ่าฮะการทำงานกับเอิร์ธมิกพอเป็นเรื่องที่สองแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้เขาจะต้องยังไงบ้างคะ
พอได้กลับมาเจอกับเอิร์ธบิ๊กอีกครั้งมันเหมือน คดีเนาะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับน้องอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอมันคุ้นเคยเราก็อยากจะ challenge เขาต่อไปอีกว่าเฮ้ยทำงานแบบเดิมๆเราไม่เอาแล้วนะเราลองไปกระโดดอะไรที่มันมากกว่าเดิมมันเข้มกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สองคนก็มองหน้ากันแบบอ่ะพี่เอาอย่างนี้ผมก็เอาด้วยไปก็ไปให้สุดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้พี่ออฟฝากดีกว่าค่ะฝากซีรีส์วายของเรา
ครับผม
ค่ะ
จริงๆจริงๆคงฝากซีรีส์วายจาก GMMTV แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่มีผมคนเดียวที่ทำงานออกมาเรายังมีผู้กำกับหลายคนเรายังมี น้องๆอีกหลากหลายคู่ที่เป็นผลงานที่ออกมาจากค่าย GMMTV เราก็พยายามจะนำเสนอซีรีส์วายที่หลากหลายรูปแบบซึ่งให้มันอยู่บนมาตรฐานความสนุกครบรสแล้วก็มีการนำเสนอ message ต่างๆสอดแทรกลงไปอะครับผมก็คงฝากซีรีส์ปีหน้าหลายๆเรื่องจาก GMMTV เอาไว้นะครับขอบคุณครับ
พี่ออฟมองการเติบโตของซีรีส์วายอ่ะ ในประเทศไทยอ่ะปีหน้าเป็นยังไงบ้างคะพี่
การเติบโตเหรอเราก็เคยคิดกันมาเสมอนะครับว่าเอ๊ะซีรีส์วายมันจะวายไหมมันจะวายเมื่อไหร่แต่ว่าก็อย่างที่เห็นจากสถิติต่างๆจากตัวเลขคนดูเอยจำนวนเรื่องที่ผลิตออกมาเอยอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆมันแสดงว่ามันก็มีกลุ่มคนใหม่ๆที่ให้ความสนใจหรือว่ากลุ่มเด็กที่เติบโตขึ้นมาแล้วเขาก็ชื่นชอบโตขึ้นเรื่อยๆเราเองในฐานะ content creator อย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามหาอะไรใหม่ที่จะนำเสนอเพื่อจะให้กลุ่มคนดูเหล่านี้เขามีสิ่งใหม่ๆได้ดูอยู่เรื่อยๆอะครับผม
ผู้กำกับมือทองอย่างพี่ออฟอะค่ะมีนักแสดงอยากร่วมงานด้วยเยอะมาก
จริงเหรอ
พี่มีแบบว่าเล็งใครไว้อีกไหมคะที่อยากจะร่วมงานด้วยใดๆ
จริงๆน้องในค่ายเองอะครับเรายังร่วมงานไม่ครบหมดเลยอะก็คือจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะแวะเวียนไปทำงานกับน้องๆอีกหลายคนในค่ายมากเลยครับก็รอลุ้นกันนะรอลุ้นกันนะอาจจะมีโอกาสครับ
อ่ะพี่ออฟ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็เหมือนตอนเนี้ยซีรีส์วายอุตสาหกรรมมันโตขึ้นเนี่ยพี่ออฟแบบกดดันขึ้นบ้างไหมคะด้วยแบบด้วยกระแสซีรีส์วายที่มันแบบผลิตปีนึงแบบเยอะมาก ด้วย
กดดันนะแต่จริงๆอย่างที่บอกอะครับว่าเราทำงานเราแทบจะไม่ได้ต้องแข่งกับใครเลยเพราะว่าเราค่อนข้างชื่นชมด้วยซ้ำที่มีหลายๆผู้ผลิตกระโดดเข้ามาลงในตลาดซีรีส์วายครับมันทำให้การแข่งขันกันเองมันคึกคักขึ้นนะครับในส่วนตัวเราเองเราก็แค่พยายามทำมาตรฐานของเราให้ดีขึ้นหาเรื่องใหม่ๆมานำเสนอหรือว่ามาตรฐานในเชิง production เราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองและยกระดับขึ้นเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าเรามีทั้งคู่แข่งที่เขาก็มีมุมมองหลากหลายในการนำเสนอมันให้เราเองอะเราก็ไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพัฒนาของตัวเราเองต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะพี่ออฟ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออฟ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะคะพี่
ขอบคุณมาก